วันนี้มาเจอรางจืดต้นนะครับ อยู่ข้างทางก็เลยถ่ายมาฝากกันนะฮะ รางจืดต้นหรือต้น หิ่งเม่นใหญ่นะครับนี่นะดอกสีเหลืองสวยนะครับ ใบจะเป็นใบใบเดี่ยวนะครับ ออกแบบเรียงสลับ นะครับต้นจะเป็นเหลี่ยมนะครับ จับต้นดูจะเป็นเหลี่ยมเป็นสัน ส่วนของเมล็ด จะออกเป็นฝัก ข้างในจะมีเม็ดเล็กๆนะรางจืดต้นนะครับ เป็นพืชที่อยู่ในตระกูลหิ่งเม่นนะฮะ หิ่งเม่นหรือมะหิ่งเม่น ลักษณะพืชในกลุ่มนี้จะมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่หลักๆก็คือ ดอกจะเป็นดอกสีเหลืองลักษณะคล้ายๆดอกถั่วนะส่วนของผลจะเป็นฝักนะครับ แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน นะเยอะนะ พอแก่ก็จะแตกออกนะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะฮะ มีอายุสั้นนะครับ ส่วนของใบนี่จะมีรสจืดเย็นนะครับ ใช้ตำแล้วก็ทาหรือพอกบริเวณผิวหนังที่มีอาการแพ้ นะผดผื่นคันตามผิวหนังนะครับ ส่วนของรากก็จะมีรสจืดเย็นนะครับ ใช้ฝนกับน้ำซาวข้าวนะฮะใช้ถอนพิษร้อนต่างๆในร่างกายนะครับ ดับพิษต่างๆนะครับ เช่นพิษเมาเบื่อนะฮะ พิษไข้ร้อนต่างๆก็ใช้ได้ครับ ดอกสวยครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้